เดิมติดรถ
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างงานซ่อมนะครับ ก็ ตัวนี้เป็น ตัวโลโก้ Toyota นะครับ Alpine โลโก้ Toyota นะครับ
สีเพี้ยนกับจอเสื่อมสองอาการครับ
IVA W502E นะครับ ตัวนี้อาการก็จะมานะครับ สีเพี้ยนกับจอเสื่อมนะครับ 2 อาการนะครับ อันนี้ลูกค้านัด แนะไว้ล่วงหน้าแล้วก็นัดเข้ามาทำนะครับ ตัวนี้ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ อาการก็จะมีแค่ 2 อาการนะครับ ถ้าเน้นเรื่องของเสียงก็ตัวนี้ก็สุดยอดเลยตัวนี้ แต่ว่า โลโก้จะ เป็นโลโก้ของ Toyota นะครับ คือผลิตให้ Toyota ตัว TRD ตัว Fortuner นะครับ ตัวนี้ถ้าแก้นะครับ จอเสื่อมสีเพี้ยนนะครับ แล้วก็ อาการมันก็จะมี อีกอาการหนึ่งบางตัวก็จะเจอเรื่องของเปิด ไม่มีภาพครับไม่มีภาพแต่ว่า เสียงมีไปกับปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่ม อาการเพี้ยนหนักนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็นะครับซ่อมให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็จะประกอบลงรถเสร็จก็เทสนิดหน่อยนะครับ จริงๆถ้าเน้นเรื่องของนะครับคุณภาพเสียงตัวนี้นะครับ ก็สุดยอดละ ยังไม่มีตัวที่เทียบกับตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังชอบ ฟอนต์เรื่องของ ฟอนต์แบรนด์เนมที่เน้นคุณภาพเสียงนะครับ ก็ ซ่อมใช้งานกันนะครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นของจอจีนพวก Android แล้วพวกนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวให้เบอร์โทรทักเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ กด test เบื้องต้นจอ เช็คแล้วสีปกตินะครับ แล้วก็ test ฟังก์ชันที่ลูกค้าใช้งานประจำประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาครับ